โอ๊ย โอ๊ย จะ ไข่มุก
อ๋ออ๋อ อ๋อซ่อมอะไรเหรอครับเนี่ยซ่อมประตูอ๋อ ได้ยังครับสำเร็จยัง
ตัวนี้ด้วย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
เอาเรียบร้อยเลย
ยังไม่เรียบร้อยได้เรียบร้อยแล้วลองไปขี่ด้วยนะครับลองไปขับดูนะครับขับได้หรือเปล่าอ่ะไหนลองสิ
โอ้โห
ได้ไหมครับ
เจ๊
ถ้าเรียบร้อยแล้วลองขับดูนะครับ
แม่จะเอาถือนี้ก็ทิ่มตาจะมองไม่ได้นะ
หุย ไม่เอาลูก
อันนั้นไม่ได้นะต้องหมายถึง อันนั้นผิดวิธี
ครับ
แม่อย่าทำอย่างนั้นนะไม่ด
ไม่ได้หรอกีไม่ทำหรอกครับทำได้ไงล่ะ
ถ้าถ้ามันเนี่ย
จูมงกับระวังด้วยเหอะอย่าไปก้มอย่างนั้นนะ อ่ะไหนลองลองขับสิครับซ่อมเสร็จแล้วขับได้หรือยัง
อืม
อ่ะไหนลองขึ้นสิครับอ่ะ อ่ะลองขับสิครับ ไปได้ยัง เรียบร้อยยัง
ไม่ได้แค่นี้เอง
อ่ะลองสิ
ได้แค่นี้เองอ่ะ
<laughs> ตัวใหญ่แล้วอะ <laughs> นั่งไม่ได้แล้วเออน่ะได้อยู่นะอ่ะไปข้างหน้าสิไปข้างหน้ามา
ไม่ได้แค่นี้อ่ะ
เออเรียบร้อยยังช่าง เออ <laughs>
เออเออ